คุณผู้ชมคะต้องยอมรับเลยนะคะว่าใครๆเนี่ยก็อยากรวยกันทั้งนั้นค่ะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ถูกต้องไหมคะซึ่งถ้าหากว่ามีทางไหนที่ช่วยได้เนี่ยก็เชื่อเลยว่าจะต้องทำทุกวิถีทางอย่างแน่นอนค่ะด้านศาสตร์ความเชื่อก็เป็นอีกหนึ่งศาสตร์เหมือนกันนะคะซึ่งต้องบอกว่าคำทำนายของหมอขวัญแม่นเวอร์ก็มีคนมีมีบอกไว้ล่าสุดเหมือนกันค่ะว่าถ้าหากอยากรวยแบบโคตรๆเลยจะต้องทำสิ่งนี้โดยเฉพาะหกราศีดังที่จะกล่าวต่อไปนี้ค่ะมีราศีอะไรบ้างเดี๋ยวคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมๆกันค่ะต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นหูมาบ้างนะคะสำหรับหมอขวัญแม่นเวอร์หรือว่านายขวัญชัยศรีปาโมทค่ะเป็นนักพยากรณ์ชื่อดังเนี่ยเขาออกมาบอกแบบต่อเนื่องเลยนะคะเพื่ออยากจะทำให้เหล่าผู้ศรัทธาเกี่ยวกับสายบุญเนี่ยได้มาต่อยอดในเรื่องของความเชื่อกันล่าสุดค่ะหมอขวัญแม่นเวอร์เนี่ยออกมาแนะนำแล้วก็บอกวิธีที่จะทำให้รวยขึ้นสำหรับคนที่เกิดในหกราศีซึ่งก็มีการเขียนนะคะว่าหากหกราศีดังกล่าวนั้นเนี่ยทำแบบนี้นะก็จะโคตรรวยจะรวยโคตรๆเลยทีเดียวค่ะแต่ขอบอกไว้ก่อนสักนิดนะคะว่าก่อนหน้านี้ค่ะเท้าความไปสักนิดหนึ่งนะคะหมอขวัญแม่นเวอร์เนี่ยเขาเคยออกมาเปิดข้อมูลถึงคนที่เกิดในห้าราศีที่มีเกณฑ์จะได้เงินแบบฟลุกๆไปแล้วนะคะประกอบไปด้วยราศีเมษราศีพฤษภราศีกันราศีตุลและก็ราศีธนูค่ะแต่หกราศีต่อไปนี้เนี่ยก็คือซ้ำซ้อนเข้าไปอีกหมายถึงว่าจะรวยขึ้นไปอีกถ้าทำแบบนี้นะคะก็เลยมีการชี้เคล็ดไม่ลับนะคะว่าโคตรรวยแน่นอนเพราะว่าต้องขยันทำบุญประกอบไปด้วยราศีกุมราศีเมษราศีพฤษภราศีสิงห์ราศีกันแล้วก็ราศีตุลค่ะซึ่งอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะว่ามีบางราศีที่เรียกได้ว่าเจอคำทำนายที่ดีซ้ำซ้อนมากๆเลยโอ๊ยราศีจากที่รวยอยู่แล้วอ่ะรวยขึ้นไปอีกจะได้เงินแบบฟลุกๆด้วยนะคะแล้วก็โคตรรวยถ้าคุณขยันทำบุญนั่นก็คือเมษเนาะพฤษภกันแล้วก็ตุลค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องขอบอกก่อนว่าเรื่องของความเชื่อเนี่ยเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะใครที่เกิดในราศีที่บอกไปข้างต้นนะคะยังไงก็ตามค่ะขออนุโมทนาสาธุรับสิ่งมงคลนะคะรับฟังไว้ก็ไม่เสียหายอะไรค่ะอยากให้ทุกๆราศีเนี่ยประสบแต่ความโชคดีอย่างที่ใจทุกคนหวังนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวส์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม